ไฟฉายขนาดกระทัดรัด compact แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใช้งานได้นาน กำลังส่องสว่างสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมน ให้ pattern ในการส่องสว่างกึ่งพุ่งกึ่งกว้าง มีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรมาให้เราเพียบพร้อมมากพอสมใช้งานติดตัวเป็นไฟฉายประจำตัว edc หรือว่าใช้เป็นกึ่ง tactical ก็ยังใช้ได้ เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday เซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับ มาในธีมของ Zombie Green ต้อนรับฮาโลวีน มีดพับ Metal ทู Olight Warrior Mini 3 Olight ไอ สาม ที สอง EOS Olight ไอ สาม อี EOS Zombie Green ทั้งเซตเลย ราคาปกติรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดกันไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือ สี่พันแปดสิบแปด บาท ประหยัดไป สองพันสองร้อย บาท ทุกตัวนี่สุดฮิตทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับฮาโลวีนปีนี้ ไม่ได้มีแค่ชุดนี้นะครับ ยังมีชุดอื่นๆอีก สองสาม ชุดนะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนี่จะแจ้งให้ ใน description ใต้คลิปนี้สำหรับกำหนดการในการจัดโปรลดราคาในเดือนตุลานี้ สมาชิกระดับ Silver ขึ้นไป เริ่ม ยี่สิบสอง ตุลา หกเจ็ด เวลา หกโมงเย็น ไปจบเอาวันที่ ยี่สิบหก ตุลา หกเจ็ด เวลา สี่ทุ่ม ถ้าเป็นสมาชิกระดับทั่วไปก็เริ่ม ยี่สิบสาม ตุลา หกเจ็ด หกโมงเย็น แล้วก็ไปจบพร้อมกันวันที่ ยี่สิบหก ตุลา หกเจ็ด เวลา สี่ทุ่ม ลดราคามีอะไรอีกเยอะแยะหลายอย่างเลย โดยเฉพาะที่จัดเป็นเซตเนี่ย มีเซตที่น่าสนใจอีก สองสาม เซตเลย แต่เซตนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือตรงตามธีมฮาโลวีนเขาเลยทุกชุดก็มีดีๆทั้งนั้นแหละครับ มี ทีเด็ดทุกชุดเลย ลงทะเบียนสมาชิกใหม่แจกฟรีด้วย แล้วก็มี ไอ สาม อี EOS ตัวใหม่ด้วยนะ ชื่อ Nocturnal Sentinel มาใหม่เลย เดี๋ยวผม insert ภาพไว้ให้ดูกันตัวนี้ เป็น ไอ สาม อี EOS นี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ เปลี่ยนรูปทรงนิดหน่อยมาเป็นสีม่วงๆเนี่ย ตัวแรกที่เขาทำมาสวยเลย ผมยังอยากได้เลย สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขต่างกัน ยังไงลองรบกวนไปอ่านรายละเอียดที่ description ใต้คลิปนี้ดีกว่า ทีนี้ก็มาชมรีวิวกันต่อเลยนะครับ Olight Warrior Mini สาม วันที่รีวิวในตุลา สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปแล้ว ปีกว่าแล้วนะ แต่ก็ยังอยู่ในความนิยมอยู่ในสายการผลิตมาต่อเนื่องเลย โดยทำมาออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นสีต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ออกมาเป็น Limited Edition ในช่วงตุลาที่เป็นเทศกาลฮาโลวีน ทำมันเป็นลาย ZOMBIE Green พื้นสีเขียว มี splatter เป็นสีแดงๆ กระจัดกระจายอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ลองแกะกล่องของเวอร์ชั่น Zombie Green ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มาดูกัน User Manual Safety Warning มีคำเตือนให้ถอดแผ่นฉนวนที่อยู่ในนี้ออกก่อน แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเรียบร้อยก่อน ก่อนจะเริ่มการใช้งานนะครับ ตัวใช้เขาจะเหน็บเป็นคลิปมาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวแกะถุงออกมาก่อน มีแบตเตอรี่อยู่ในนี้แล้วนะครับก้อนหนึ่ง ตรงนี้เขาบอกไว้ว่ามี อุปกรณ์อีกสองชิ้นอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็น L stand นะฮะ L stand ก็คือเป็นแท่งเหล็ก เหล็กฉากธรรมดานี่แหละ เออออกแบบได้ฉลาดอะ ได้ดีมากเลย ก็คือมีอ่าตัวนี้มีคลิปอันนี้มาให้ด้วยอีกอันหนึ่งคลิปทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันนะ L stand นี่ก็คือเอาเอาไว้แปะติดกับส่วนที่เป็นไม้ส่วนที่เป็นฝาผนังส่วนที่เป็นอะไรก็ได้นะฮะ ที่เราต้องหยิบบ่อยๆ แล้วก็ ตัวนี้ติดเข้าไป ท้ายเขาเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กธรรมดานี่แหละ ตัวนี้คือแหวนอะไรเดี๋ยวนะผมดูก่อน clip adapter เนี่ยนะครับ ในคู่มือเวอร์ชั่นเก่าตัวแรกเนี่ยที่ผมเคยได้มามันไม่มี เพิ่งมีมาในเวอร์ชันนี้ ใน Limited Edition Zombie Green ตัวนี้นะฮะ ผมก็พยายามหาวิธีอยู่ว่าเขาให้มาเพื่ออะไร เขาทำมาให้เราถอดคลิปเนี่ยย้ายฝั่งจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้ซึ่งเราพกแล้วมันก็เกือบเกือบจะ deep carry อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะมีแง่งตรงนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ตรงขอบนี่จะมีสันด้านในตรงนี้นะ เข้ากับร่องไฟฉายบริเวณนี้บริเวณท้ายเนี่ย เอาร่องตัวนี้เข้าแล้วก็เอาทรงริมๆแบบนี้ลงนะครับ เสียบก็อย่างนี้เลย จะอยู่แน่นเลยนะฮะ ไม่เลื่อนลงมา แต่ถ้าเลื่อนบิดข้างเนี่ยไปได้ แล้วก็ถอดคลิปจากตัวนี้ เดี๋ยวต้องถอดอ่าถอดออกมาแล้ว แล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่เข้าไป ปุ๊บแบบนี้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ การพกพาก็จะลึกลงไปกว่าของเดิมอีกเกือบเกือบจมมิดเลย ทางด้านท้ายนี่ก็เป็นสีดำๆอยู่แล้ว Warrior Mini สามเนี่ยในส่วนของ Emitter หรือหลอดเนี่ยทาง Olight เขาไม่ได้ให้ข้อมูลมานะ ดูแล้วน่าจะเป็น Luminous เอส เอฟ ที สี่สิบ ซึ่งเป็น แอล อี ดี ในแนวแนวแสงพุ่งอยู่แล้ว โคมก็เป็น ที ไอ อาร์ Total Internal Reflection คุณภาพสูงมาก ค่าดัชนีการส่องผ่านแสงเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลย มี bezel เป็นแบบ ฟันเลื่อยแบบนี้ สีดำคาดมาตัดกับสีเขียว สวิตช์เนี่ยเป็นสวิตช์โลหะแล้วปรับปรุงมาจากเวอร์ชั่นสองแล้ว ตัวคลิปนี้หมุนไม่ได้นะครับเขาบังคับทิศทางมาด้วยร่องแบบนี้เลย ด้านท้ายจะไม่มี รูสำหรับคล้องสาย lanyard อะไรมาให้ ถ้าจะคล้องสาย lanyard ก็คงต้องคล้องที่ ตัวคลิปนี่แหละ ที่ห่วงตรงนี้ก็มีให้จุดหนึ่ง หรือว่าคล้องตรงโคนด้านนี้ก็ได้ แบตเตอรี่เนี่ยถอดได้จุดเดียวมีท่อเดียว ถ้าเราหมุนไปอย่างนี้เลยเนี่ยตัวคลิปเนี่ยเขามาขูดกับตัว body ก็อาจจะมีริ้วมีรอยได้บ้าง เทคนิคก็คือยกคลิปขึ้นมานิดนึงแบบนี้ แล้วก็หมุนช้าๆ หมุนออกมาก็จะเห็น O-ring แบบนี้นะครับ ถอดออกมาก็จะเจอตัวฉนวน protection ป้องกันขั้วแบตเตอรี่มาแบบนี้ ฝั่งด้านนี้จะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบเลยนะ ตรงกลางนี่จะเป็นขั้วบวก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้วลบ ตรงกลางจะเป็นสปริง gold plate เนี่ยก็คือขั้วบวก แล้วก็บริเวณขอบสีทองที่เห็นรอบๆนี้ก็คือขั้วลบ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์ รหัส โอ อาร์ บี หนึ่งแปดหกสี่สามห้า นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันฮะ พอตั้งเกลียวได้แล้วเราก็ยกคลิปนิดนึงแล้วหมุน แต่ถ้าใครคิดว่าไม่สนใจไม่กลัวเป็นรอยอะไรก็ใส่ไปเลยเต็มที่ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการชาร์จกันก่อน แบตเตอรี่ในนี้มาทีแรกเนี่ยมีไฟเป็นสีส้มๆมาแบบนี้นะ สีส้มนี่เขาบอกว่ามีไฟ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สายชาร์จที่เขาแถมให้มานี่แหละ เราเสียบสายชาร์จเข้าไปขึ้นเป็น indicator สีเขียวแบบนี้ แสดงว่ายังไม่ได้ชาร์จ หรือว่า ชาร์จเต็มแล้วก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน พอแปะเข้าไปปั๊บเขาจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีแดงเลยนะครับ ตรงนี้กระแสชาร์จขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสาม แอมป์กว่าๆ เพราะว่ามีไฟอยู่ในนี้ประมาณไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็กระแสชาร์จถือว่าทำได้ค่อนข้างจะสูงเลยสำหรับแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ กับกระแสชาร์จ หนึ่งพันสามร้อย กว่ามิลลิแอมป์ ตามคู่มือเขาบอกว่าใช้เวลาชาร์จประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมงนะ หมายถึงว่าถ้าแบตเกือบๆใกล้ๆจะหมดเนี่ย สามจุดห้า ชั่วโมง แล้วก็กระแสชาร์จที่ทำได้สูงสุดก็คือประมาณ สอง แอมป์ อะแดปเตอร์หรือว่า power bank ที่จะเอามาใช้ควรจะจ่ายกระแสได้ไม่น้อยกว่า สอง แอมป์นะ พอเรากดสวิตช์ไปเนี่ยเขาจะมีไฟ indicator ขึ้นมาตรงกลางของปุ่ม เขาจะติดค้างอยู่อย่างนี้เลยฮะ ไม่มี ห้า วิ สาม วิอะไรเหมือนรุ่นอื่นๆ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมีไฟในแบตเตอรี่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้ มี สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสีแดง ก็จะมี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสีแดงกระพริบก็มี น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือการแจ้งสถานะในโหมดปกติเนี่ยนะ แล้วก็มีการแจ้งแบตเตอรี่อีกโหมดหนึ่งในโหมด Moonlight สมมุติว่าแบตเตอรี่เราวิกฤตแล้วเนี่ย หรือว่าเป็นแดงกระพริบอะไรแล้วเนี่ย เรายังต้องการใช้แสงสว่างอยู่ อีกนิดเดียวต่อลมหายใจอีกนิดนึง เราอาจจะเปิด Moonlight ด้วยการกดค้างไว้เองเขาจะติดที่ Moonlight นิดเดียวแบบนี้ ที่ Moonlight เนี่ยเขาจะมีวิธีดู ถ้าตัวนี้ดับไปก็มีมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าติดเป็นแดงกระพริบก็มีน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสเปคของ Warrior Mini สาม กำลังส่องสว่างสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนนะที่เทอร์โบ กำลังส่องสว่างต่ำสุดก็ที่ Moonlight ศูนย์จุดห้า ลูเมน โหมดในการส่องสว่างก็จะมี Moonlight Low Medium High Turbo แล้วก็มี strobe ด้วย แสงเป็นแสง Cool White ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย เค ค่า ซี อาร์ ไอ เนี่ย เจ็ดสิบ ระยะยิงไกลสูงสุดก็คือ สองร้อยสี่สิบ เมตร รองรับการตกกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตร กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กรัม เราชั่งเองก็ได้ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบจุดสี่ กรัม ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ตามที่เขาแจ้งมา การชาร์จก็ชาร์จด้วย เอ็ม ซี ซี หรือ Magnetic Cable Charge รุ่นนี้เขามีฟังก์ชันพิเศษมาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเปิด High หรือเปิด Turbo เนี่ย ถ้าเราอยู่ในใกล้ๆกับวัตถุที่ใกล้หน้าหลอดเนี่ย เขาจะตัดลงมาเหลือ medium ให้เอง นะอันนี้นะครับ เฉพาะที่เทอร์โบกับที่ High นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาจะลดลงมาเองเลยแบบนี้ แต่เขาจะไม่ลดถ้าเผื่อเราเปิด High ครับ แล้วผมค่อยเลื่อนมือเข้ามา อันนี้เขาไม่ลด อย่างนี้ถือว่าเราเจตนาที่จะใช้และไม่ได้พลั้งเผลอไม่ได้อะไรแล้วเขาจะไม่ลดให้นะครับ เทอร์โบก็เหมือนกันนะผมผมผมเปิดเทอร์โบไว้ในระยะไกลๆแบบนี้ แล้วผมเลื่อนมือเข้ามาใกล้ๆ เขาก็ไม่ลดเหมือนกัน ยังอยู่ที่เทอร์โบให้เหมือนเดิม แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลยเอาสักสิบเซนนี้ก็ได้ ลดเลย อ่าหรือ High ก็ได้นะครับ ผมปิดที่ High นะ เปิดมา ลดเหมือนกัน เขาป้องกันการที่เราไปลั่นไปอะไรในกระเป๋ากางเกง หรือว่าในกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้ใกล้ๆจริงๆ แต่เราไม่มีโอกาสที่จะไปเลื่อนเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ กดไปแบบนี้เขาตัด กดไปแบบนี้เขาตัด เราใช้วิธีการ double click ตรงนี้ เขาจะกลับมาให้นะเขาจะตัดฟังก์ชันลดกำลังแสง auto ออกไปให้เรา พอปิดไปแล้วก็หายไป กลับมาอีกทีก็ เป็นใหม่เหมือนเดิมนะครับ ต้อง double click เข้าไปเหมือนเดิม ถ้าจะป้องกันให้ดีที่สุดก็คือการ lockout นั่นแหละ วิธีการ electronic lockout ของเขาก็คือใช้ที่สวิตช์ข้าง กดค้างเอาไว้ สอง วินาที สังเกตดูนะครับ กดค้างไว้จังหวะแรกจะติดที่ moonlight ขึ้นมาก่อน รอจน moonlight ดับ อันนี้ lockout แล้ว กดไม่ติดแล้วนะฮะ พอกดไปแล้วเนี่ยไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสถานะสีแดงขึ้นมา แป๊บหนึ่งประมาณ สองถึงสาม วินาทีแล้วก็ดับไปแบบนี้ อันนี้ให้เรารู้ว่า lockout อยู่ ถ้าต้องการปลด lockout ก็กดค้างไว้ หนึ่ง วิ เขาจะติดที่ moonlight ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปไหนเราก็ค่อยกดค้างเพื่อไล่หรือว่ากด สวิตช์ท้ายก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้ก็ปลดแล้ว Mechanic Lockout ตัวนี้ไม่รองรับนะฮะ หมุนหลายรอบแล้วเนี่ยยังติดอยู่เลย จังหวะของการใช้สวิตช์ท้ายตามที่ default มา tap ลงไป หรือคลิกไปเบาๆ ก็จะติดที่ medium ถ้าเรากดลงไปเลยก็จะติดที่เทอร์โบ อันนี้เป็นแบบ momentary medium ค้างไปก็เป็นเทอร์โบ ปล่อยก็ดับ แต่ถ้าเราคลิกลงไปแล้วปล่อยก็จะติดที่ medium ถ้าเรากดเต็มที่ ก็ติดที่เทอร์โบ ติดค้างไม่ใช่เป็น momentary อันนี้ดีมาก ได้ทั้ง momentary แล้วก็ได้ทั้งให้เป็นสวิตช์ปกติ แล้วก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากด้วย ท่านผู้ใช้ก็ถึงได้ชอบกันเยอะฮะตรงนี้ตรงสวิตช์ท้ายเนี่ยอย่างเงี้ยดีดีมากเลย medium เทอร์โบ medium เทอร์โบ ปกติที่เขา default มาเนี่ยก็จะเป็น medium กับเทอร์โบแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการจะใช้เป็น tactical บ้าง ใช้เป็น strobe ด้วยก็ทำได้นะครับ โดยการ customize ตรงนี้ กดสวิตช์ท้ายค้างไว้ กดเต็มเลยนะฮะ ให้ติดที่เทอร์โบแล้วก็กดที่สวิตช์คอ อ่าเขาจะกลายเป็น strobe ตอนนี้โหมดจะถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าเราแตะลงไปแบบนี้ก็จะเป็น medium พอเรากดเต็มก็จะเป็น strobe แบบนี้ เป็น tactical strobe เลยนะ แต่เขาจะกดค้างไม่ได้นะ กด medium ก็ค้างไม่ได้ละ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้จะใช้ได้เป็นแต่ momentary อย่างเดียว ถ้าเผื่อเราต้องการใช้เทอร์โบปกติเราก็มากดที่สวิตช์คอ double click ได้เหมือนเดิมปกติ หนึ่ง สอง ก็เข้าเทอร์โบได้ปกติ ไม่เข้าเทอร์โบก็ได้ก็เข้า low medium high แบบนี้ก็ได้จำแสงโหมดสุดท้าย low medium high ถ้าจะทำกลับคืนเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับ กดตัวนี้ให้ติดที่ strobe แล้วกดตัวนี้ กดสวิตช์ข้าง ตัวนี้กลับมาเป็นเทอร์โบแบบนี้เราก็กลับมาใช้เหมือนเดิมได้ละ กดค้างได้ปกติแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่กรณีที่ท่านต้องการจะใช้รูปแบบไหน เพราะว่ามันกลับไปกลับมาไม่ยากครับ แค่นี้เอง หรือถ้าไม่ใช้ตรงนี้เป็น strobe ก็ไม่เป็นไร ใช้ triple click ตรงนี้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ก็เป็น strobe ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองไล่ระดับแสงต่างๆที่เขาให้มา เริ่มจาก moonlight ก่อนเลยนะครับ กดสวิตช์คอค้างไว้ติดมา ศูนย์จุดห้า ลูเมนเนี่ย อยู่ได้ร้อยวัน ไม่มี drop ไม่มีหายไปไหนเลยร้อยวันอย่างนี้จันหมดเลย กดอีกทีนึงมาที่ low สิบห้า ลูเมน runtime หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง สามวันกว่าๆเลยนะ ต่อมาค้างอีกทีหนึ่งมาที่ medium หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมน ซึ่งผมว่ากำลังดีแล้วในการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนเนี่ยเหมาะมากแล้ว runtime สิบแปด ชั่วโมงไปอีกทีเป็น high ห้าร้อย ลูเมน ได้ สองร้อยสิบห้า นาที หลังจาก สองร้อยสิบห้า นาทีแล้วจะ drop ลงมาเหลือประมาณ สองร้อย ลูเมน ต่อให้อีก สามสิบ นาที ต่อมาเป็นเทอร์โบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมน ได้ สอง นาที แล้วจะ drop ลงมาเหลือประมาณ ห้าร้อย ลูเมน ต่ออีก สองร้อยสิบ นาที ลดลงเหลือเท่า high อะต่ออีก สองร้อยสิบ นาที แล้วก็หลังจาก สองร้อยสิบ นาทีแล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณ สองร้อย ลูเมน คือประมาณเท่า medium ต่อให้อีก สามสิบ นาที ความร้อนเมื่อเราเปิดเทอร์โบเนี่ยก็จะร้อนพอสมควร ไล่ระดับความร้อนลงมาข้างล่างได้ค่อนข้างจะทั่วถึงนะไม่ได้ร้อนอยู่แค่บริเวณหัวอย่างเดียวช่วยระบายความร้อนที่ตัว body ได้ดีด้วยนะ มาชมแสงของ Olight Warrior Mini สาม ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ สถานที่จริง มืดจริง เริ่มจาก low ก่อนเลยครับ low ที่ระยะเบื้องหน้าประมาณ สาม เมตรถึง ห้า เมตร ก็ใช้ได้นะครับ ห้า เมตร ห้า เมตร หก เมตรก็ยังใช้ได้ ใช้เดินในที่ที่เราพอจะคุ้นเคยอยู่บ้าง แล้วก็ทางไม่ได้ทุรกันดารมากนักเนี่ยใช้ได้ low นะครับ ปรับเป็น medium ครับ มีเดียม มีเดียมไปได้ไกลมากขึ้นนะ ที่กำแพงสีขาวด้านในตรงกลางภาพ ยี่สิบห้า เมตร ที่บนยอดไม้ได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ที่ยอดไม้ต้นใหญ่ก็ประมาณ สามสิบ เมตร แพนมาที่ตรงบริเวณต้นกล้วยที่เป็นกอทึบๆเนี่ย สีทึบนะครับ สีค่อนข้างจะแอบสอบแสงเลย สามสิบห้า เมตร ตรง วัตถุที่เป็นสีขาวหน่อย เห็นที่เป็นตู้แอร์เก่าๆเนี่ย ก็จะเห็นชัดหน่อย เขาจะสะท้อนแสงขึ้นมา อันนี้คือมีเดียม ต่อมาที่ไฮ ที่ไฮนี่เต็มที่เลย สามสิบห้า เมตร ที่บ้านหลังสีขาวๆที่เลยต้นกล้วยไปนั่นคือ ห้าสิบ เมตร ที่ตรงตึกสีขาวด้านหลังตึกสูงใหญ่ที่มีไฟกระพริบสีแดง นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรฮะ เฟดไฟออกก็มืด สาดเข้าไปก็เห็นนะครับ อันนี้ก็คือที่ไฮนะครับ ไฮของ Warrior Mini สาม ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร เห็นได้สบายตาครับ สามสิบ เมตร แล้วก็วงแสงในส่วนของสปอตเนี่ยพุ่งไปได้ไกล แล้วก็แสงตรงส่วนที่เป็น spill ที่เป็น flood ก็เห็นได้ตั้งแต่ก้าวแรกของเท้าเลย ถ้าเราถือไฟฉายแบบ ขนานกับพื้นนะฮะ ระดับเอว เห็นตั้งแต่ก้าวแรกเลยจนถึง ไกลเลย อันนี้เทอร์โบแล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมน ดูที่บริเวณตึกขาว ตึกสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เฟดไฟออกครับ ประมาณนี้ เฟดไฟกลับเข้าไปใหม่ เทอร์โบก็ร้อนขึ้นมา เรื่อยๆนะ ร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เขาให้ได้ทั้งสองนาทีอยู่แล้วครับ ค่อนข้างจะสบายเลย นี่เทอร์โบ ดูการเดินใช้งานจริงของเทอร์โบนะครับ ลองดู การใช้งานจริงของ High High เนี่ยเป็นระดับที่กำลังใช้งานสบายๆตาที่สุดละ เห็นได้ในระยะ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร โดยเฉพาะในระยะที่สายตาเรามองเห็น ปฏิบัติการได้เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเนี่ย แสงเข้มดีเลยครับ สปอตก็ไม่ดวงเล็กจนเป็นลำจนเกินไปนัก แล้วก็ spill ก็เห็นตั้งแต่เบื้องหน้าเลย ใช้งานทั่วไปเดินป่าเดินในที่ที่เราต้องการใช้ติดตามค้นหาอะไรก็ใช้ได้ดีครับ ความร้อนแทบจะไม่ขึ้นเลย อ่ะลองดูสโตรบครับ ชมแสงกันมาแล้วนะครับ เป็นไงมั่งสำหรับ Warrior Mini 3 ผมว่าเป็นไฟฉายที่น่าใช้เพราะว่า compact กระทัดรัดพกง่าย จับถนัดลวดลายดูคลาสสิกดูสวยงาม ดูรูปทรงทันสมัย ยิ่งเป็นสีที่เขาออกมาเป็นสีพิเศษเนี่ยมันจะยิ่งดูโดดเด่น แปลกตายิ่งขึ้นเป็น Limited Edition ด้วยไม่ได้ซ้ำกับใครง่ายๆสักเท่าไหร่ การใช้งานก็สะดวกดีด้วยซ้ำไปมี สอง สวิตช์ให้เลือก medium เนี่ยผมว่าใช้งานทั่วๆไปได้เหมาะสมดีแล้ว pattern ของแสงเนี่ยตรงกลาง spot ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ไปได้ไกลตามที่เห็นในคลิปทดสอบ ถ้าเป็นเทอร์โบนี่ก็มั่นใจได้เลยถึงแม้จะแค่ สอง นาทีเนี่ยนับว่าทำได้เยอะแล้วสำหรับไฟฉายขนาด ตัวแค่นี้นะสองนาทีเนี่ยเราเพียงพอเหลือๆเลยสำหรับการ search การค้นหาอะไรที่ยังไม่มั่นใจในระยะที่มันไกลออกไปไกลเกินระยะสายตาด้วยซ้ำไป พอได้เป้าได้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ค่อยลดลงมาตามที่เราเพียงพอต่อการใช้งาน ที่ high ก็ใช้ได้จริงเลยห้าร้อยลูเมนสองร้อยสิบห้านาทีเนี่ยใช้งานได้จริงจังละ ที่ high ห้าร้อยลูเมนใช้งานได้จริงจังละสองร้อยสิบห้านาทีนี่นานมาก มาชมการกันน้ำของเขาเปิดที่ประมาณนี้ก็ได้ถ้าติดมาที่ไหนก็ไม่รู้ medium เปิดลองจุ่มลงไปดูนะครับ ดีเลยครับ ไว้ใจได้เลย ใช้งานในสภาพกึ่งๆ เปียกๆ ชื้นๆ ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรก็ยังมั่นใจได้เลย ไม่ลื่นด้วยนะเวลาเปียกน้ำแล้วเนี่ย เพราะว่า texture บริเวณตัวเขาเนี่ยเป็นน้ำหนาค่อนข้างจะเยอะเลยล่ะ แต่ไม่เจ็บมือนะ บีบออกแรงบีบก็ยังไม่เจ็บมือ ถือว่าออกแบบมาได้กำลังดีครับ ขนาดลื่นๆนี้ก็ยังจับถนัดเลย การออกแบบดีไซน์เนี่ยตั้งได้ทั้ง tail stand นะเอาด้านท้ายตั้งแบบนี้ก็ไม่ล้มเพราะว่าท้ายเขาเรียบเป็นสวิตช์แต่ว่าเรียบสนิทเลย แล้วก็ head stand ขอบคุณ Olight ที่ส่งไฟฉายดีๆมาให้เรารีวิวได้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ